เหตุใด ชายผู้หนึ่ง จึงยึดมั่นในคำพูดยิ่งกว่ายึดมั่นในชีวิตตนเอง เหตุใดเมื่อโลกเปลี่ยนผัน ผู้คนแปลเปลี่ยนไป เขากลับไม่เคยเปลี่ยนใจ เขาไม่ได้ร่ำเรียนศาสตร์การเมืองชั้นสูง ไม่ได้สืบเชื้อสายกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่เพียงคำว่า ข้าเคยสัญญา กลับกลายเป็นเสาหลักที่ทำให้แผ่นดินเชื่อมั่น และเมื่อยุคสมัยถาโถมเข้ามาจนทุกคนยอมแพ้ เขากลับยังคงยืนหยัด โดยไม่ยอมปล่อยมือจากคำว่า ภักดีที่ยึดมั่นมาตลอด ส่วนที่หนึ่ง ความภักดีจากบันทึกประวัติศาสตร์ จดหมายเหตุสามก๊ก เรามาเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นหาแก่นแท้ของความภักดีจากบันทึกที่เก่าแก่และเป็นที่ยอมรับที่สุด นั่นคือจดหมายเหตุสามก๊กของตันซิ่ว ซึ่งจะเปิดเผยข้อเท็จจริงอันลึกซึ้งเกี่ยวกับกวนอู ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์เหนือกาลเวลา หนึ่ง ความสัมพันธ์กับเล่าปี่ รากฐานแห่งความไว้วางใจ จดหมายเหตุสามก๊กระบุไว้อย่างชัดเจนว่า กวนอูเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่ใกล้ชิด และได้รับการไว้วางใจจากเล่าปี่อย่างมาก ด้วยเหตุนี้เล่าปี่จึงมีความสนิทสนมกับกวนอูและเตียวหุยเหมือนพี่น้อง ถึงขั้นนอนห้องเดียวกัน สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงความสนิทสนมส่วนตัวแต่ยังเป็นภาพสะท้อนของภาวะผู้นำที่สร้างความผูกพันอันลึกซึ้งกับทีมงานได้อย่างน่าทึ่ง นั่นเพราะเล่าปี่ไม่ได้บริหารด้วยคำสั่งเพียงอย่างเดียว หากแต่สร้างความไว้วางใจและความใกล้ชิด ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเช่นนี้ จึงเป็นวิธีคิดที่สำคัญในการนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ได้อย่างยั่งยืน สอง การดูแลครอบครัวเล่าปี่ ภาระอันยิ่งใหญ่ที่ได้รับมอบหมาย บทบาทสำคัญที่ตอกย้ำความไว้วางใจที่เล่าปี่มีต่อกวนอู คือการได้รับมอบหมายให้ปกป้องดูแลครอบครัวของเล่าปี่ ในช่วงเวลาที่พวกเขาต้องอยู่ภายใต้การดูแลของโจโฉ การบันทึกนี้ในจดหมายเหตุสามก๊กแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในความภักดีและความสามารถของกวนอูในภารกิจที่ละเอียดอ่อนนี้อย่างชัดเจน ดังนั้น การที่ผู้นำมอบภาระที่ละเอียดอ่อน และมีผลกระทบสูงถึงชีวิตคนในครอบครัวให้ ย่อมหมายถึงการเชื่อมั่นในความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ และความซื่อตรงที่ไม่มีข้อกังขา นี่จึงเป็นบทเรียนของการพัฒนาตนเองในด้านความน่าเชื่อถือที่ต้องสร้างสมอย่างต่อเนื่องและจริงจัง สาม การยอมอยู่ภายใต้โจโฉชั่วคราว กลยุทธ์เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า จุดพลิกผันที่สำคัญในชีวิตของกวนอู คือเหตุการณ์ที่กวนอูยอมอยู่ภายใต้โจโฉชั่วคราว หลังถูกจับได้ในการแตกทัพจากอ้วนสุด จดหมายเหตุสามก๊กระบุว่านี่คือการกระทำที่จำเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่การเปลี่ยนฝ่ายด้วยความสมัครใจ ในทางกลับกัน นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอด เป็นการถอยหนึ่งก้าวเพื่อก้าวต่อไปข้างหน้า ในห้วงเวลาที่ไร้ทางเลือก ดังนั้น กวนอูจึงเลือกที่จะประคองสถานการณ์ไว้ เพื่อรอคอยโอกาสที่จะกลับไปหาเจ้านายของเขาอีกครั้ง การตัดสินใจเช่นนี้ สะท้อนปรัชญาของการมองการไกล ไม่ยึดติดกับอุดมการณ์ที่ตายตัว จนทำให้สูญเสียทุกสิ่งไป การประเมินสถานการณ์และปรับตัวเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า จึงถือเป็นวิธีคิดที่ชาญฉลาด ในยามวิกฤตอย่างแท้จริง สี่ เจตนาจำนงที่จะกลับหาเล่าปี่ ความภักดีที่ไม่เสื่อมคลาย แม้จะอยู่ภายใต้การดูแลของโจโฉ และได้รับเกียรติยศและยศศักดิ์มากมายปานใด จดหมายเหตุสามก๊กยืนยันว่ากวนอู แสดงเจตนาชัดเจนว่าจะกลับไปหาเล่าปี่ ทันทีที่รู้ข่าว แม้จะได้รับเกียรติและยศศักดิ์จากโจโฉก็ตาม นี่คือการแสดงให้เห็นถึงความภักดีที่ไม่เสื่อมคลาย ความมุ่งมั่นอันแข็งแกร่งในอุดมการณ์และความซื่อสัตย์ในระดับจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ไม่ว่าลาภ ยศ สรรเสริญจะยั่วยวนเพียงใด ก็มิอาจเปลี่ยนใจเขาได้ สิ่งนี้เองคือแก่นแท้ของการพัฒนาตนเองในด้านความมุ่งมั่น และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุใด ๆ ห้า การฝากจดหมายลาโจโฉ หลักฐานแห่งความซื่อตรง เมื่อกวนอูทราบข่าวที่อยู่ของเล่าปี่ เขาก็ไม่ได้หนีหายไปเฉยๆ หากแต่ได้ฝากจดหมายลาโจโฉก่อนเดินทางกลับไปหาเล่าปี่ ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญของความซื่อตรงและไม่คิดคด ดังที่ระบุไว้ในจดหมายเหตุสามก๊ก การกระทำนี้แสดงให้เห็นถึงความเคารพแม้กับผู้ที่เคยเป็นผู้มีพระคุณแก่ตน และยังเป็นแบบอย่างของการบริหารความสัมพันธ์อย่างมีเกียรติ ไม่ทิ้งทวนความบาดหมางโดยไม่จำเป็น นี่จึงเป็นวิธีคิดของผู้มีคุณธรรมที่ยึดมั่นในมารยาทและเกียรติยศเสมอมา หก คุณูปการต่อเล่าปี่และจ๊กก๊ก เสาหลักแห่งอาณาจักร เมื่อกลับมาอยู่กับเล่าปี่อีกครั้ง กวนอูได้สร้างคุณูปการต่อเล่าปี่และจ๊กก๊กอย่างมหาศาล ด้วยความสามารถของเขา กวนอูจึงเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเล่าปี่สร้าง และรักษารากฐานของอาณาจักรจ๊กก๊ก โดยเฉพาะการป้องกันเมืองเกงจิ๋วซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ดังที่บันทึกไว้ในจดหมายเหตุสามก๊ก นี่คือภาพสะท้อนของภาวะผู้นำที่ไม่ได้เพียงแค่สั่งการ แต่ยังลงมือทำและสร้างผลงานที่จับต้องได้อย่างแท้จริงนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง นอกจากนี้การที่ผู้นำมอบภารกิจสำคัญเช่นนี้ให้ ย่อมแสดงถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างสูงสุด
เจ็ด ความสามารถทางการทหาร ยอดขุนพลผู้เปี่ยมฝีมือ กวนอูไม่ได้โดดเด่นเพียงแค่ความภักดี แต่ความสามารถทางการทหารของเขาก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เขาเป็นขุนพลที่มีความสามารถโดดเด่นในการรบ ได้รับการยกย่องจากทั้งฝ่ายตนเองและฝ่ายศัตรู มีผลงานเด่นเช่น การเอาชนะขุนพลงันเหลียง ซึ่งเป็นหนึ่งในขุนพลเอกของอ้วนเสี้ยว สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความสามารถในการเผชิญหน้าอย่างเด็ดขาด ดังที่ระบุในจดหมายเหตุสามก๊ก ความเก่งกล้านี้จึงเป็นผลลัพธ์จากการพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งในด้านทักษะการต่อสู้ และการวางแผนกลยุทธ์การรบ แปด การได้รับการไว้วางใจให้ปกครองเกงจิ๋ว สถานะสำคัญทางการเมือง เล่าปี่ มอบหมายให้กวนอู ปกครองเมืองเกงจิ๋ว ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ การกระทำนี้สะท้อนสถานะสำคัญทางการเมือง และความเชื่อมั่นในตัวเขา อย่างไม่มีข้อกังขา การตัดสินใจของผู้นำเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำที่กล้าที่จะมอบอำนาจ และความรับผิดชอบให้แก่ผู้ที่เหมาะสมที่สุด นี่คือบทบาทที่ต้องการทั้งความสามารถในการบริหาร และความซื่อตรงเพื่อรักษาผลประโยชน์ของแคว้น ซึ่งกวนอูได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขามีคุณสมบัติเหล่านี้ ครบถ้วนอย่างแท้จริง
เก้า ความสัมพันธ์กับเตียวหุย สายสัมพันธ์แห่งผู้ร่วมอุดมการณ์ นอกเหนือจากเล่าปี่ ความสัมพันธ์ระหว่างกวนอูและเตียวหุย เป็นอีกหนึ่งเสาหลักที่ค้ำจุนความแข็งแกร่งของกลุ่มสามพี่น้อง จดหมายเหตุสามก๊ก ยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของกวนอูและเตียวหุย ในฐานะผู้ร่วมอุดมการณ์ภายใต้เล่าปี่ สายสัมพันธ์นี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของทีมเวิร์กและมิตรภาพที่แท้จริง ในการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แม้จะมีบุคลิกที่แตกต่างกัน แต่ทั้งสองคนก็เติมเต็มซึ่งกันและกัน และเป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนเล่าปี่ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของภาวะผู้นำที่จะรวบรวมคนเก่งที่มีความหลากหลาย มารวมพลังกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน
สิบ การถึงจุดสิ้นสุดจากการปราชัย บทสรุปแห่งการทุ่มเท เรื่องราวของกวนอูมาถึงจุดจบด้วยโศกนาฏกรรม ตามบันทึกในจดหมายเหตุสามก๊ก ระบุว่าหลังจากสูญเสียเมืองเกงจิ๋วในศึกที่ลำกุน กวนอูและกวนเป๋ง ถอยหนี แต่ถูกจับตัวได้จากการลอบโจมตี และในที่สุดก็เผชิญจุดจบภายใต้คำสั่งของซุนกวน ซึ่งเป็นเหตุการณ์จริงที่แสดงถึงการทุ่มเทจนวาระสุดท้ายในการทำหน้าที่ แม้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของยอดขุนพล แต่ก็เป็นจุดสูงสุดของความภักดีที่แม้ชีวิตก็มิอาจเปลี่ยนแปลงได้ นี่คือปรัชญาของการใช้ชีวิตเพื่ออุดมการณ์และทำหน้าที่จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ส่วนที่สอง ความภักดีจากวรรณกรรมสามก๊ก ฉบับหลอกว้านจง หลังจากที่เราได้ทราบเรื่องราวตามข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แล้ว คราวนี้เราจะมาสำรวจมิติของความภักดีของกวนอู ที่ได้รับการเสริมแต่งและขยายความอย่างลึกซึ้งในสามก๊ก ฉบับหลอกว้านจง ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่สร้างภาพจำของเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ให้แก่เราได้อย่างน่าประทับใจ หนึ่ง สวนท้อสาบาน พันธะแห่งชีวิตและจิตวิญญาณ ในวรรณกรรม สามก๊กฉบับหลอกว้านจง ได้เริ่มต้นด้วยฉากอันเป็นตำนานอมตะ นั่นคือ สวนท้อสาบานที่กวนอู ร่วมกับเล่าปี่และเตียวหุย สาบานเป็นพี่น้องร่วมอุดมการณ์ นี่คือสัญลักษณ์ของความภักดีอันสูงสุด และเป็นพันธะที่ยึดถือตลอดชีวิต การสาบานนี้เป็นมากกว่าแค่พิธีกรรม แต่มันคือการประกาศเจตนาร่วมกัน ที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายทุกรูปแบบ การมีวิสัยทัศน์และเป้าหมายร่วมกันเช่นนี้ จึงเป็นวิธีคิดที่สำคัญในการสร้างแรงขับเคลื่อนให้ทีม ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากเพียงใด สอง การยืนกรานไม่ยอมรับตำแหน่งจากโจโฉ หัวใจที่มั่นคงดุจศิลา เมื่อกวนอูตกอยู่ในอำนาจของโจโฉ วรรณกรรมได้เน้นย้ำถึงการยืนกรานไม่ยอมรับตำแหน่งจากโจโฉ โจโฉพยายามซื้อใจกวนอูด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ทรัพย์สมบัติ และสตรี แต่กวนอูปฏิเสธทั้งหมด และยังคงจงรักภักดีต่อเล่าปี่อย่างไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือการแสดงออกถึงวินัยทางจิตใจที่แข็งแกร่ง การไม่ยอมให้ลาภยศ ความสุขสบาย มาบดบังเป้าหมายสูงสุด และยังสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาตนเองในด้านความมุ่งมั่น และไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุใดๆ กล่าวได้ว่าความภักดีของเขาไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการกระทำที่ปฏิเสธทุกสิ่งที่ไม่ใช่ของเจ้านายที่แท้จริง
สาม การปฏิเสธไม่รับผ้าไหม และให้ความสำคัญกับเสื้อเล่าปี่ วรรณกรรมได้สร้างรายละเอียดที่น่าประทับใจนั่นคือ การปฏิเสธไม่รับผ้าไหมจำนวนมากที่โจโฉมอบไหม และกลับเอาไปแบ่งปันให้พี่สะใภ้ซึ่งสะท้อนความไม่ยึดติดในลาภยศ และคิดถึงคนของเล่าปี่ก่อนเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อโจโฉมอบเสื้อเกราะใหม่ให้ กวนอูยังคงสวมเสื้อเก่าที่เล่าปี่เคยมอบให้ทับไว้ด้านใน แสดงถึงความอาลัยและความไม่ลืมบุญคุณ นี่คือการแสดงออกถึงคุณค่าภายในที่ลึกซึ้งไม่ใช่แค่ภายนอก การให้ความสำคัญกับสิ่งของที่มีคุณค่าทางใจ มากกว่าวัตถุที่หรูหรา จึงเป็นวิธีคิดที่บ่งบอกถึงความจริงใจ และไม่ยึดติดกับสิ่งจอมปลอม สี่ การฝ่าห้าด่านเผชิญหกขุนพล บทพิสูจน์แห่งความเด็ดเดี่ยว และกลยุทธ์ส่วนตัวคน ฉากอันยิ่งใหญ่และเป็นที่จดจำมากที่สุด ฉากหนึ่ง ในวรรณกรรมสามก๊กฉบับหลอกวันจงคือ การฝ่าห้าด่านเผชิญหกขุนพล ที่กวนอูบุกเดี่ยวฝ่าด่านของโจโฉเอาชนะขุนพลที่ขวางทาง เพื่อกลับไปหาเล่าปี่ นี่คือสุดยอดของกลยุทธ์ที่เน้นการเผชิญหน้าอย่างเด็ดขาด และการลงมือทำที่ไม่ลังเล เพราะกวนอูรู้ว่า เป้าหมายคืออะไร และพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อไปให้ถึง ไม่มีคำว่ายอมแพ้ในพจนานุกรมของเขา ฉากนี้ยังสะท้อนถึงสุขภาพกายและใจที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ การต่อสู้กับศัตรูจำนวนมากติดต่อกัน ย่อมต้องอาศัยพละกำลัง ความอดทน และความมุ่งมั่นสูงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นับเป็นการแสดงให้เห็นว่า การพัฒนาตนเอง ทั้งด้านร่างกายและจิตใจนั้นสำคัญเพียงใดในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ หากไม่มีความพร้อมทั้งสองด้านนี้ การฝ่าด่านเช่นนี้ย่อมไม่สำเร็จอย่างแน่นอน
ห้า การทิ้งตราตั้งที่โจโฉมอบให้ การแสดงออกซึ่งความไม่ยึดติดในอำนาจจอมปลอม ก่อนจากโจโฉ วรรณกรรมได้เน้นย้ำถึงการกระทำที่สำคัญคือ การทิ้งตราตั้งขุนศึกที่โจโฉมอบให้ การกระทำนี้เป็นการประกาศว่าตำแหน่งที่ไม่ได้มาจากเล่าปี่นั้นไม่มีความหมายสำหรับเขา แสดงถึงการไม่ยึดติดในตำแหน่งที่ไม่ได้มาจากเจ้านายที่แท้จริง การกระทำนี้เสริมความซื่อตรงที่ได้กล่าวถึงในบันทึกทางประวัติศาสตร์ให้เด่นชัดยิ่งขึ้น นี่คือปรัชญาของการไม่ยึดมั่นในสิ่งที่ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง รวมถึงการให้เกียรติผู้ที่เคยอุปการะ แต่ก็ไม่ละทิ้งอุดมการณ์ของตนเอง และเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิต หก การปล่อยโจโฉที่ช่องเขาหัวยง ภักดีต่อบุญคุณส่วนตัวและหลักคุณธรรม หนึ่งในฉากที่ถกเถียงกันมากที่สุดในวรรณกรรม คือการปล่อยโจโฉที่ช่องเขาหัวยง แม้จะถูกขงเบ้งสั่งให้ติดตาม แต่กวนอูเลือกที่จะปล่อยโจโฉไป นั่นเพราะนึกถึงบุญคุณที่โจโฉเคยช่วยเหลือในอดีต ซึ่งบางคนมองว่าเป็นความภักดีต่อบุญคุณส่วนตัวมากกว่าภักดีต่อหน้าที่ ฉากนี้เปิดประเด็นให้คิดถึง วิธีคิดของการรักษาสมดุลระหว่างหน้าที่กับคุณธรรมส่วนตัว และยังเป็นภาพสะท้อนถึง ปรัชญาของความเมตตาและการตอบแทนบุญคุณ แม้จะเป็นศัตรูก็ตาม ซึ่งอาจจะขัดแย้งกับกลยุทธ์ทางการทหารในขณะนั้น แต่ก็แสดงถึงความเป็นมนุษย์และหลักคุณธรรมที่กวนอูยึดมั่นอย่างแท้จริง
เจ็ด ความซื่อตรงในการปกครองเกงจิ๋วแบบอย่างของผู้นำที่ดี วรรณกรรม เน้นย้ำว่ากวนอูปกครองเกงจิ๋วอย่างซื่อตรง ยุติธรรม และเข้มแข็ง
ภาพนี้เสริมจากบันทึกประวัติศาสตร์ที่ว่าเล่าปี่มอบหมายให้เขารักษาเมืองสำคัญแห่งนี้ด้วยเหตุนี้ กวนอูจูแสดงให้เห็นถึงการเป็นขุนพลที่รักษาคำพูด และไม่ละทิ้งหน้าที่ นี่คือแบบอย่างของภาวะผู้นำที่ยึดมั่นในคุณธรรม การดูแลปกครองประชาชนด้วยความยุติธรรม และการรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้านาย ซึ่งล้วนเป็นการพัฒนาตนเองในด้านการบริหาร และการเป็นผู้ปกครองที่ดี แปด การไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อซุนกวน ความภักดีที่เหนือชีวิต เมื่อถูกจับตัวได้ในช่วงสุดท้ายของชีวิต วรรณกรรมได้พรรณนาอย่างละเอียดถึงการไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อซุนกวน แม้จะถูกเกลี้ยกล่อม และรู้ว่าต้องแลกด้วยชีวิต แต่กวนอูปฏิเสธอย่างเด็ดขาด นี่คือการแสดงออกถึงความภักดีที่ไม่เสื่อมคลาย และจุดยืนอันมั่นคงอย่างหาที่สุดมิได้ นี่คือปรัชญาของการมีชีวิตอยู่เพื่ออุดมการณ์ที่เชื่อมั่น การรักษาศักดิ์ศรีและความภักดีไว้เหนือชีวิตตนเอง จึงเป็นการสิ้นสุดชีวิตที่ตอกย้ำคุณค่าที่เขายึดมั่นตลอดมา
เก้า การสิ้นสุดชีวิตอย่างมีเกียรติ เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ วรรณกรรมพรรณนาถึงการสิ้นสุดชีวิตของกวนอู เป็นว่าการเสียสละเพื่อรักษาเกียรติและคำมั่นสัญญา ซึ่งเป็นจุดจบที่ยิ่งใหญ่ สมกับเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ การจากไปของกวนอูมิใช่เพียงความพ่ายแพ้ทางกาย แต่คือการจบชีวิตอย่างมีเกียรติ ที่จะถูกจดจำไป ตราบนานเท่านาน สิ่งนี้สอนให้เราเห็นว่า สุขภาพจิตที่แข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นต่ออุดมการณ์สามารถทำให้ชีวิตมีความหมาย และทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่ไว้เบื้องหลังได้แม้จะจบลงด้วยความสูญเสีย สิบ ความสัมพันธ์กับเตียวหุย วรรณกรรม สวนท้อสาบาน สานสายใยชีวิต แม้จะกล่าวถึงไปบ้างในข้อแรก แต่ในวรรณกรรมก็ยังเน้นย้ำความสัมพันธ์ระหว่างกวนอูกับเตียวหุยอย่างต่อเนื่อง นอกจากการสาบานในสวนท้อแล้ว วรรณกรรมยังแสดงให้เห็นถึงความแน่นแฟ้น และความเคารพซึ่งกันและกันของทั้งสอง ในฐานะพี่น้องร่วมสาบาน ที่พร้อมจะร่วมเคียงข้างกันเสมอ นี่คือพลังของทีมเวิร์กที่แท้จริง และเป็นมิตรภาพที่สะท้อนถึงภาวะผู้นำที่เล่าปี่ได้สร้างขึ้นมา เพราะกวนอูและเตียวหุย ต่างเป็นกำลังสำคัญที่ค้ำจุนกันและกันทำให้เห็นว่าการมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งนั้นสำคัญเพียงใดในทุกช่วงของชีวิต
บทสรุป เรื่องราวของกวนอู ไม่ว่าจะเป็นในบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนถึงข้อเท็จจริงอันหนักแน่น หรือในวรรณกรรมที่ถ่ายทอดผ่านจินตนาการ และคุณค่าอันลึกซึ้ง ล้วนแต่เป็นบทเรียนอันลึกซึ้งเกี่ยวกับความภักดี ความผูกพันที่ไม่ใช่แค่ระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง หากแต่คือความผูกพันแห่งจิตวิญญาณที่เปี่ยมด้วยความไว้วางใจ ความรับผิดชอบ และการเสียสละอันยิ่งใหญ่
เราได้เห็นภาวะผู้นำที่ยอดเยี่ยมของเล่าปี่ ในการสร้างแรงบันดาลใจและความผูกพันกับกวนอู พร้อมกันนั้น กวนอูยังสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นขุนพลที่เก่งกาจและเป็นผู้ปกครองที่ยุติธรรม นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้จากวิธีคิดที่ชาญฉลาดในการตัดสินใจภายใต้แรงกดดัน แม้จะต้องยอมอยู่ภายใต้ชั่วคราวเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า และท้ายที่สุดก็คือปรัชญาแห่งการดำรงอยู่เพื่อรักษาเกียรติและคำมั่นสัญญาจนวาระสุดท้าย ความภักดีของกวนอูมิใช่เพียงตำนานที่เล่าขาน แต่คือแสงสว่าง ที่ส่องนำทางให้แก่ผู้ที่กำลังมองหาแก่นแท้ของความสัมพันธ์อันยั่งยืน การทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตส่วนตัวหรือการทำงาน มรดกของกวนอูจึงยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคน ค้นพบและรักษากวนอูในตัวเราไว้เพื่อสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่ง สร้างสรรค์สิ่งดีๆ และเผชิญหน้ากับทุกความท้าทายด้วยหัวใจที่มั่นคงและภักดี และนี่คือเรื่องราวของกวนอู บุรุษผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความภักดีชั่วนิรันดร์ แล้วคุณล่ะ คุณมองเห็นความภักดีในตัวคุณและรอบตัวคุณอย่างไรบ้าง